สวัสดีครับ วันนี้ร้านกรีนโฮการเกษตรนะครับ จะมาสาธิตวิธีการลงปลูกกิ่งตอนของฝรั่งนะครับ โดยวัสดุปลูกที่ใช้จะเป็นพีทมอสผสมเพอร์ไลท์เพื่อมั่นใจได้ว่าจะได้ต้นพันธุ์ที่สะอาดและปลอดโรคนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างของกิ่งตอนนะครับ ที่แต่งใบออกแล้วนะครับ เพื่อลดการคายน้ำนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ปลูกลงถุงนะครับ ขนาด3คูณ8นะครับ โดยจะเลี้ยงไว้ในโรงเรือนประมาณ เดือนกว่านะครับ อันนี้ก็คือสภาพต้นที่เลี้ยงมาแล้วนะครับ เดือนกว่าๆแล้วนะครับ อันนี้เตรียมจะย้ายออกที่โล่งแจ้งนะครับ เพื่อให้เขาได้สังเคราะห์แสงได้เต็มที่ ต้นพันธุ์เราก็จะวางไว้อยู่ข้างบนชั้นนะครับ เพื่อป้องกันพวกเรื่องโรคและแมลงที่อยู่ในดินนะครับ เช่นโรคไส้เดือนฝอยนะครับ และง่ายต่อการทำงานด้วยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นลักษณะนี่เป็นต้นพันธุ์นะครับที่ออกแดด 100% แล้วนะครับ ก็คือ ต้นพันธุ์หลังจากที่เลี้ยงอยู่ในสแลนล่มนะครับ เราจะย้ายออกมาที่แดดเต็มวันนะครับ เพื่อให้เขาได้เจริญเติบโตได้เต็มที่นะครับ เกษตรกร นำไปปลูกลงแปลงได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นต้นที่เลี้ยงมาประมาณ 2 เดือนแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ารากเดิน เต็มถุงเลยนะครับ รากขาวและใหญ่นะครับ แข็งแรง อันนี้สภาพนี้คือพร้อมที่จะลงปลูกแล้วนะครับ ก็สำหรับต้นพันธุ์ที่ทุกท่านได้เห็นในวันนี้นะครับ จะเป็นฝรั่งสายพันธุ์ใหม่นะครับ เรียกว่าฝรั่งพันธุ์จินชุ่ยนะครับ ซึ่งได้ผ่านการขึ้นทะเบียนรับรองพันธุ์กับกรมวิชาการเกษตรแล้วนะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ